Good morning ค่ะ student Today นะคะเราก็ มาพบกับ Teacher Joy เหมือนเดิมนะคะ Teacher Joy สอนรายวิชาภาษาไทย หรือ Thai Subject ของเกรด ทู นั่นเองนะคะ อ่า ในสัปดาห์นี้ เราก็ยังเรียนอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม นะคะ Student ตัวสะกดจดจำไว้นั่นเองนะคะ Topic ในวันนี้ก็คือ มาตราตัวสะกดแม่เกย และมาตราตัวสะกดแม่เกิลนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ Student Teacher อยากให้ Student ทบทวนสัปดาห์ที่แล้ว อ่ะสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนมาตราตัวสะกดอะไรไปบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรม ก็คือกิจกรรมของ Teacher คือให้ Student ทุกคนช่วยกันบอกว่าคำต่อไปนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดใดนะคะ <coughs> คำแรกอ่านว่าอะไรคะ คำแรกอ่านว่าแบมือออกเสียงให้ถูกนะคะ แบมือ คำนี้อยู่ในมาตรา อะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะก็คือแม่กอกานั่นเองนะคะคำต่อไป อ่านว่าวิ่ง วิ่ง คำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะก็คือแม่กงนั่นเองค่ะ คำต่อไปอ่านว่ามูมาม มูมามคำนี้ อยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะก็คือแม่กลมนั่นเองนะคะ คำต่อไปอ่านว่า งาม คำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรคะ อ่าง่ายมากเลยก็คือแม่กลมนั่นเองนะคะคำต่อไปอ่านว่า ใบไม้คำนี้อยู่ในมาตราอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะก็คือมาตราแม่กอกานั่นเองค่ะคำต่อไปอ่านว่าริม คำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะแม่กลมนั่นเองนะคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกดคำต่อไปค่ะอ่านว่า ห่วงยางคำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ เก่งมากเลยค่ะแม่กง มีงองูเป็นตัวสะกดเนาะอ่ะมาดูคำต่อไปคำสุดท้ายอ่านว่าอะไรคะ อ่ากระเป๋าคำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดเอ่ออยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย อ่าถูกต้องแล้วค่ะแม่กอกานั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เราก็ ทบทวนในบทเรียนที่แล้ว อันนี้เกี่ยวกับที่เราเรียนไปในบทเรียนที่แล้วนะคะ ก็คือเราเรียนแม่กอกา แม่กง และแม่กลมนั่นเองนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้เราก็จะมารู้จักมาตราตัวสะกดแม่เกย และแม่เกิลนะคะ อ่ะเรามารู้จักมาตราตัวสะกดแม่เกยก่อน มาตราตัวสะกดแม่เกยเนี่ยก็คือพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกย ก็คืออ่านออกเสียงยอยักษ์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกยกัน คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดอ่า teacher มีรูปภาพให้คำแรก student อ่ารูปภาพแรก student ลองคิดดูซิว่าคำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไร อ่าก็คือคำว่าถ้วยนั่นเอง สังเกตนะคะ จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลัง ด้านหลังเพื่อนเลยคำต่อไปอ่ารูปภาพต่อไป คำว่าอะไรคะ อ่าอ้อยค่ะ คำต่อไปอะไรเอ่ยรูปภาพต่อไปอะไรคะ อ่าเนย รูปภาพต่อไป ตาข่ายใช่ไหมคะ รูปภาพนี้อ่ะรูปภาพต่อไปอะไรคะ อ๋อม้าลายเชื่อว่า student ทุกคนต้องเคยเห็นเนาะ อ่ะ รูปภาพต่อไปเป็นอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะใบเตยเก่งมากเลย รูปภาพนี้ล่ะคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะก็คือสวยนั่นเองเนาะ รูปภาพสุดท้ายอันนี้ง่ายมากเลย รูปภาพนี้ คือคำว่ากล้วยนั่นเองค่ะอ่า ที่ student นำมาให้ทั้งหมดก็คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยนั่นเองก็คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะอ่ะทีนี้เรามา ฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่เกย อ่าคำแรกไอ้รูปภาพแรก คำว่าอะไรคะอ่าคำว่าอ้อยไหนลองมาสะกดคำดูสิ อ่า อ อยออย ไม้โท อ้อยอ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ใครที่อ่านออกเสียงไม่ได้ก็ฝึกสะกดไปด้วยนะคะ student อ่ะคำมาดูรูปภาพต่อไป รูปภาพนี้ก็คือคำว่าเนยอ่ะมาลองฝึกสะกดคำว่าเนยกัน นอ เออ ยอ เนย อ่าเก่งมากเลยค่ะ มาดูรูปภาพต่อไป รูปภาพนี้คือคำว่ากล้วยนั่นเองนะคะอ่ะมามาฝึกสะกดคำพร้อมกันนะคะก ลอ อัว ยอ กล้วย ไม้โท กล้วยนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็คือการฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่เกยนะคะ student ก็ ไปฝึกอ่านคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยกัน อ่ะทีนี้เราได้รู้จักมาตราตัวสะกดแม่เกยแล้ว ต่อไปเรามารู้จักมาตราตัวสะกดแม่เกิลกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกิลก็คือพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกิลคืออ่านออกเสียงวอแหวนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่เกิลกันนะคะ มาดูรูปภาพ รูปภาพแรก student ว่า รูปภาพนี้คือคำว่า อ่าเก่งมากเลยค่ะคือแก้วนั่นเองนะคะสังเกตไหมว่าจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลังของคำนะคะ มาดูคำต่อไปรูปภาพต่อไปรูปภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะมะนาว รูปภาพต่อไป อันนี้ว้าว น่ากินจังเลย ไข่เจียวนั่นเองนะคะ รูปภาพต่อไป student ว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะก็คือข้าวนั่นเองนะคะ รูปภาพที่เชอร์ให้มาจะเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่เกิลทั้งหมดนะคะ รูปภาพนี้ล่ะคะ ดูที่ลูกศรสีแดงก็คือคำว่านิ้วนั่นเองนะคะ next อันนี้ง่ายเลยคำว่าแมว รูปภาพถัดไป อันนี้ก็คือคำว่า มะพร้าว และสุดท้าย อันนี้รู้จักไหมคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะดินเหนียวนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลทั้งหมดนะคะทีนี้เรา มาฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่เกิลกัน รูปภาพแรกแก้วสะกดยังไงคะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะลูกกอแอวอแก้วไม้โทแก้ว อืมเก่งมากเลยค่ะมาดู รูปภาพถัดไปรูปภาพนี้คือคำว่าข้าวนั่นเองนะคะ อ่ะขอ อาวอขาวไม้โท ข้าว next รูปภาพถัดไป อ่า รูปภาพนี้ก็คือคำว่านิ้วนั่นเองนะคะไหนลองมาอ่ะลองมาสะกดคำว่านิ้วดูสิ นอ อิ วอ นิ้วไม้โท นิ้ว อ่าทีนี้เราก็ฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่เกิลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ อ่าต่อไปเราก็จะมาทำกิจกรรมท้ายกะท้ายบทนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ให้ student ช่วยกันดูรูปภาพนะคะ ว่า รูปภาพที่ teacher กำหนดให้อยู่ในมาตราตัวสะกดใดนะคะ student อ่ะ teacher มีรูปภาพมาให้ student ลอง ดูรูปภาพแต่ละรูปภาพว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดใดบ้าง อ่าจับเวลา นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย รูปภาพแรกคือคำว่าอะไรคะลูก เก่งมากเลยค่ะ คือคำว่าว่าวนั่นเอง อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ เกิลนะคะ รูปภาพต่อไป คือคำว่าอะไรคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ คือคำว่าภูเขาอยู่ในมาตราตัวอ่ะมาตราแม่กอกานั่นเองนะคะ รูปภาพต่อมา เป็น รูปภาพอะไรเอ่ย อ่าอมยิ้มนะคะ อมยิ้มอยู่ในมาตราแม่กลม และรูปภาพต่อ รูปภาพต่อไปก็คือ ช้างอยู่ในมาตราแม่กงนั่นเอง และรูปภาพสุดท้าย เคยเห็นไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ก็คือมวยอยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเอง อ่าอันนี้ก็คือเป็นการทบทวนหรือสรุปนะคะ ที่เราเรียนมาทั้งหมด ห้า แม่แล้วนะคะ ก็คือมีแม่กอกา แม่เกิลแม่กลม แม่กง และแม่เกย อ่า ในสัปดาห์นี้ teacher ก็จบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะลูก ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดเหมือนเดิม แต่จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มี ตรง มาตราตัวสะกดและไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดเนาะ ที่เราเรียนไปแล้วเขาเรียกว่าตรงตามมาตราตัวสะกด แม่เกิลก็คือใช้วอแหวน แม่กอกาก็คืออ่านออกเสียงสระ และแม่กลมก็คือ อยู่ในมาตราเอ่ออยู่เอ่อออกเสียงมอม้า แม่แม่กงก็คือออกเสียง งองู และแม่เกยออกเสียงยอยักษ์เป็นตัวสะกด อ่ะทีนี้ teacher ก็ฝากให้ student นะคะทำติดตามใบงานและทำใบงานให้ teacher ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า teacher ก็ goodbye นะคะ student บ๊ายบาย